ถอดใจแล้ว เดียร์น่าวอนช่วย report IG ร้านชานม หลังโดนแฮ็กมา 2 เดือนแล้ว เรียกว่าพยายามอย่างสุดความสามารถจนถอดใจแล้วสำหรับนักแสดงสาวเดียร์น่า ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัว ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆพี่ๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับให้ช่วย report อินสตาแกรมร้านชานมของเจ้าตัว หลังจากที่โดนแฮ็กไปนานถึง 2 เดือนแล้ว โดยงานนี้สาวเดียร์น่าก็ได้เผยข้อความผ่านทาง IG ส่วนตัวว่า เดียขอรบกวนทุกๆคนที่ผ่านมาเห็นข้อความนี้หน่อยนะคะ ช่วยกด report IG ร้านชานมของเดียโดนแฮ็กไป 2 เดือนแล้วค่ะ พยายามทำทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถแล้ว จ้างคนกู้ ส่งอีเมลขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีการตอบกลับ ตอนนี้ถอดใจแล้วค่ะ หากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กด report ช่วยเดียหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะปรที่ IG นั้นยังโพสต์รูปได้อยู่เพราะโพสต์ผ่านทาง Facebook Page ที่ยังคงเชื่อม IG อยู่ค่ะ ท่ามกลางเหล่าคนวงการบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาช่วยกด report อินสตาแกรมร้านชานมที่ถูกแฮ็กกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ